สวัสดีค่ะ อ่า เข้ามาแล้วนะคะ แม่ค้าขอกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะมาย้อนรีวิวให้เนาะ วันนี้จะเป็นหินแตกนะคะ หินแตกเนาะ ที่เหลือตอน ตอนนี้หน้าร้านนะคะ ว่าเหลืออะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีตัวที่ขาดขาดบ้างนะคะ ลูกค้า เพราะว่าช่วงนี้มันก็ขนส่งเนาะ ขนส่งมันก็จะล่าช้าหน่อยนึงเนาะ หน้าร้านก็จะเหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดูว่าวันนี้หินแตกเหลืออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ ลูกค้า อ่า อันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโลโดไนท์นะคะ เส้นละห้าสิบบาท โลโดไนท์ห้าสิบบาทนะคะ เป็นสีชมพูปนดำนะคะต่อไปเป็น อ่า turquoise นะคะ turquoise สีฟ้านะ ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นหินแตกไซส์เล็กนะคะ ลูกค้าประมาณห้ามิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นหยกห้าสีนะคะถัดมาจะเป็นนินดำ นินเงานะคะ นินเงาดำนะคะ ห้าสิบบาททุกเส้นเลยนะคะ แล้วก็มี อ่า อันนี้เป็นคาเนเลียนนะคะ ลูกค้า คาเนเลียน ห้าสิบบาท หินแตกตัวนี้เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าขายถูกๆนะคะ ตัวนี้มันจะไม่มีลดราคาแล้วเนาะ หินแตกจะมาราคา ราคาสูงแล้วก็แม่ค้าก็บวกเพิ่มนิดนึงเนาะ ไม่เยอะนะคะ ไม่แพงนะ ขายแพงไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ อันนี้เป็นปะการังแดงนะคะ เส้นละห้าสิบบาท ปะการังแดง ลูกค้าที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านอื่นๆเนาะเขาจะได้เห็นเข้ามาพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้เป็น sodalite นะคะ ลูกค้าจะเป็นสีน้ำเงินปนขาวแบบนี้นะคะ sodalite เส้นละห้าสิบบาท แล้วก็จะมีหยกขาวนะคะ ตัวนี้เป็นหยกขาว ห้าสิบบาทเหมือนกัน ถัดมาจะเป็นซาอ่าไม่ใช่สิ red jasper นะคะ ตัวนี้เป็น red jasper สีแดง อันนี้เป็นไหมทองนะคะ ตัวนี้เป็นไหมทอง ห้าสิบบาททุกเส้นเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นไหมทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินรวมนะคะ ลูกค้า เป็น เป็นหินรวม รวมสีทุกสีเลยนะ ส่วนใหญ่จะเหมือนเขาเป็นเศษๆแล้วเขามารวมกันให้เนาะ สำหรับลูกค้าที่อยากได้ความหมายแบบครบๆนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะ ห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเป็น ตัวนี้เป็นหิน เป็นอาเกต เป็นอาเกต เป็นหินสีฟ้าเฉยๆนะคะ ไม่มีชื่อเนาะ แต่แม่ค้าจะ ถ้าส่วนใหญ่หินที่มันไม่มีชื่อเนี่ย มันจะรวมๆคือเป็นตัวอาเกตสีนะคะ หินสีเนาะ เขาจะเรียกอาเกตนะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้า ต่อไปเป็นแก้วขนเหล็กนะคะ แก้วขนเหล็กจะเป็นขาวดำแบบนี้นะคะ แก้วขนเหล็กนะคะ อ่า ไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าย้ายที่ก่อนนะ หน้าร้านก็เงียบๆนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้า โอ้ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวส่องให้ดูเอาแล้วกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นยูนาไคนะคะ อันนี้ยูนาไคจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะ ข้างบนนี้จะเป็นทรายทองนะคะ อันนี้ทรายทองนะคะลูกค้า ห้าสิบบาทนะคะ ใกล้ๆทรายทองก็จะเป็น cherry quartz เนาะตัวนี้
จะเป็นชุดกางเกง
cherry quartz เป็นสีชมพูใสๆนะคะ ถัดมาจะเป็น tiger eye ตัวนี้เป็น tiger eye นะคะ ห้าสิบบาททุกเส้นเลยนะคะลูกค้า อันนี้เป็น unakite นะคะ แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่ก็คือเม็ดมันจะใหญ่มากค่ะลูกค้าแบบนี้ อันนี้เป็น aquamarine นะคะ เส้นใหญ่อยู่ที่เส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เส้นใหญ่จะมีไม่ครบเท่าเท่าเส้นเล็กนะ เส้นใหญ่มี aquamarine อันนี้จะเป็นหยกห้าสีนะคะ แล้วก็มี tiger eye มีนิลดำนะคะ แล้วก็มีปะการังนะคะ sodalite หยกห้าสี แล้วก็มี howlite เนาะ ด้านบนจะเป็นเส้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไซส์ใหญ่นะคะถ้าลูกค้าสนใจเส้นเล็กเนาะ เส้นเล็กก็มีเส้นละห้าสิบบาทเป็นตัวนี้นะ ความยาวก็ประมาณที่แม่ค้าให้ดูหน้ากล้องตอนนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถแคปรูปให้แม่ค้าได้นะคะ แจ้งมาว่าอยากได้สีไหนเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้เลย ที่โล่งๆที่หายไปก็จะเป็นบางตัวนะคะ อาจจะเป็น rose quartz เนาะ amethyst อะไรแบบนี้ที่มันกำลังหมดเนาะแต่ว่าเราก็กำลังสั่งของเข้านะคะ ตอนนี้ขนส่งก็ช้าๆนิดนึงนะคะ อ้าว หินก็ยังมีอยู่นะคะ ลูกค้าหินที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีอยู่นะคะ มันก็เป็นบางตัวที่หมดที่ลดเนาะ หินยังมีให้ดูเยอะอยู่นะคะลูกค้าท่านไหนชอบสีไหนลองสอบถามมาหน้าไลฟ์สดได้นะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปดูนะคะ แล้วก็จะแจ้งรายละเอียดสินค้าให้ราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ สามารถทักถามมาได้ที่หน้าคอมเมนต์ได้เลยนะ อเมทิสสวยนะคะนี่ เป็นหินที่ขายดีนะ อเมทิสตัวนี้ อ่าเดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมตรงนี้แล้วกัน ที่ขายดีๆนะคะที่ที่ลูกค้าเขาสนใจซื้อมาเยอะๆเนาะ ก็จะมีเป็นตัวนี้นะ อันนี้เป็นแก้วหินอินเดีย มีไซส์หกมิลแปดมิลแล้วก็สิบมิลนะคะ ขายเป็นเซตหนึ่งก็จะคะสีให้เนาะสิบชิ้น เล็กสิบชิ้นก็สามสิบบาทนะคะ มันจะมีเม็ดละสามบาทห้าบาทแล้วก็สิบบาทเนาะ ขายทีละสิบเม็ดนะคะลูกค้าถ้าเป็นชุดเริ่มต้นนะ สามอ่ะหกมิลตัวนี้ สิบเม็ดสามสิบบาทนะคะถ้าเป็นสามมิลนะ ตัวนี้ก็จะเป็น หกมิลหกมิลเม็ดละห้าบาทสิบเม็ดก็ห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นสิบมิล สิบมิลเม็ดละสิบบาทสิบเม็ดหนึ่งร้อยบาทนะคะตัวนี้เราจะคะสีให้นะคะ ลูกปัดจีนสีทองสอดไส้นะคะลูกค้าถุงใหญ่ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท มีหลายสีนะคะลูกค้าแบบนี้นะ ถ้าเป็นสีด้านแบบนี้นะคะถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีมีตามนี้เลยมีเขียวตองนะคะ ชมพูส้ม น้ำตาลดำขาวเนาะ แล้วก็มีสีแดงสีเหลืองสีฟ้านะคะครบเลย นี่นะคะ แบบนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะลูกค้าแต่ถ้าเป็นสอดไส้ที่ลูกค้าถามตอนนี้นะถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ถ้าเป็นเหลือบลุ้งแบบนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เหลือบลุ้งแบบนี้ ยี่ร้อยยี่สิบนะคะแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเป็นสีธรรมดาก็หนึ่งร้อยบาท สีสวยนะคะลูกค้ามีเยอะมาก มีป้องสั้นป้องยาวด้วยนะคะ สนใจสอบถามมาได้นะคะลูกค้าลูกค้าหน้าไลฟ์สดเนาะแม่ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าหน่อยนะคะ เผื่อท่านอื่นๆเข้ามาทีหลังเนาะ ลูกปัดคะสีตัวนี้นะคะ ลูกค้ามีหนึ่งร้อยบาทกับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สีอ่อนสีหวานหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ถ้าเป็นสีด้านสีเข้มนะคะหนึ่งร้อยบาท ลูกปัดจีนทำสายแมสนะคะ ลูกค้า เมื่อวานพี่เขาก็รีวิวเป็นถุงเล็กให้เนาะ วันนี้ถ้าลูกค้าใช้เยอะๆ ลูกค้าสั่งถุงใหญ่ได้นะคะ ถุงใหญ่เราก็มีนะ คุ้มกว่าถ้าสมมุติว่าทำเป็นอาชีพเนาะ ซื้อถุงใหญ่ไปเลยนะคะ ได้เยอะมาก ถุงเล็กสำหรับคนใช้น้อยๆเนาะ ใช้สำหรับทำใส่เองหรือว่าทำให้ลูกให้หลานใส่นะคะ กล้องไม่ค่อยชัดเนาะ มุกน้ำจืดเราก็มีนะคะลูกค้า แบบนี้นะ เป็นมุกเลี้ยงน้ำจืดนะคะ เส้นกลมก็มี เป็นทรงธรรมชาติก็มีนะคะ นี่นะคะ มุกน้ำจืดนะ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ตอนนี้เนาะ มันจะเหลือไซส์เม็ดใหญ่ๆนะคะ ลูกค้า เม็ดเล็กๆก็หมดไปแล้ว มันเป็น แม่ค้าขายไม่ได้ แม่ค้าไม่ได้ขายแพงเนาะ คือขายราคาต่ำๆกลางๆนะคะ แล้วก็คือเม็ดเล็กๆก็หมดไปเยอะแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แม่ค้าก็รีวิวเป็นคริสตัลจีนไปแล้วเนาะ คริสตัลจีนก็มีหลายไซส์หลายราคานะคะ เป็นทรงซาลาเปาก็มีนะ ทรงหัวตัดท้ายตัดก็มีนะคะ ลูกค้าสามารถย้อนดูไลฟ์สดย้อนหลังได้ ว่าคริสตัลที่แม่ค้ารีวิวไปแล้วมีสีอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็คร่าวๆนะคะ แม่ค้ามาไล่สีให้ดูเนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจไปดูย้อนหลังนะคะ แม่ค้าให้ดูเป็นสีสีเลย ให้เลือกเป็นสีเลยนะคะ วันนี้ก็มาชมบรรยากาศ ของการ ถ่ายว่าเราอยู่ตรงมีสีอะไรบ้าง ตอนนี้เหลือสีอะไรบ้างเนาะ แล้วเหลือไซส์อะไรอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าอยากได้ไซส์ไหน เป๊ะๆตรงๆลูกค้าก็ไปย้อนดูได้เลยนะคะ หน้าเพจร้านลูกปัดกาดหลวงนะคะ ตัวเพชรขั้นเราก็มีนะคะลูกค้า ตัวเพชรขั้นนะมันจะเป็น ตัวกลมก็มีนะคะ ตัวแบบใช้ขั้นเนาะ ถ้าแบบนี้นะคะ อันละห้าสิบบาทนะลูกค้า แม่ค้าลดให้ครึ่งราคาก็อันละยี่สิบห้าบาทนะคะ อ่า ปกติแม่ค้าขายห้าสิบบาท ครึ่งราคาเลยนะคะ แม่ค้าไลฟ์สดให้ดูไปแล้วเนาะ ไลฟ์สดให้ดูไปแล้วครึ่งราคาเลยนะคะ ตัวนี้แปดสิบก็เหลือสี่สิบบาทนะคะ สี่สิบบาทจากแปดสิบก็เหลือตัวละสี่สิบบาทเนาะ อืม ขั้นแบบนี้นะ เอาไปขั้นหินสร้อยแขนกันนะคะ
สีทองตัวสีทองเลย เม็ดใหญ่หมดแล้วค่ะ ฮะ หมด
อ่า มีลืมไปไหมคะ ลืมตัวนี้มันจะมีเป็นแบบเป็นคำด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้อย่างเช่น มันจะเป็นคำว่าความสุขเนาะ ตัวนี้ก็มีนะ อันนี้อันละ
มีแต่อันเนี้ย
อันละหนึ่งร้อยบาทนะคะ จากราคาสองร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นคำว่าหินนำโชค
มันจะถูกกว่านะ เก้าสิบบาท
เอาไปทำเป็นสร้อยแขนนะคะ เป็นจี้สร้อยแขนได้นะ
เล็กน้อยเนี่ยเหมือนอันเดียว
อันนี้เป็นคำว่า happy เนาะ
อะไรนะคะเล็กน้อย เหมือนกันแต่คนละยี่ห้อเฉย
happy นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก สุขภาพดี อันนี้เป็นสุขภาพดีนะ
ๆอันนี้ร้อยยี่สิบนะคะ อันไหน
แล้วก็จะมีอะไรอีกหินนำโชคไปแล้วเนาะ
อันนี้เก้าสิบ
แล้วก็ หินนำโชค
เอา
นี่นะคะ มันจะมีทั้งสีทองสีเงินนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นคำว่าหินนำโชคนะคะ ตรงนี้จะเป็น happy กับสุขภาพนะคะ สุขภาพดีเนาะ กับคำว่า happy นะคะ เราเอาไปทำเป็นสร้อยแขนได้นะคะ ลูกค้า เหมือนเป็นจี้ตรงกลางข้อมือนะคะ
สามถุงเนาะ
อ่า ตัวนี้จะเป็น หินนำโชคเหมือนกัน นี่นะคะ ตัวแต่งเราก็มีเยอะนะคะ ลูกค้าในร้านนะ เป็นจี้ทองเหลืองก็ได้ หรือว่าเป็นตัวขั้นเพชรต่างๆนะคะ อันนี้เป็นแบบเป็นหน้าเสือค่ะลูกค้า หน้าเสือแบบนี้ เป็นหน้าเสือก็ไปขั้นได้นะ นะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันคือร้อยมันก็จะ หนักๆนิดนึงตัวนี้หัวมันจะหนักหน่อยนะคะ แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งตัวนี้ไม่ไม่ลอกแล้วนะคะลูกค้ามันก็จะใส่เป็นประมาณนี้เลย สีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มีตามันหลายสีนะ เมื่อกี้สีเขียวเนาะอันนี้เป็นสีแดง มันมีหลายสีนะคะลูกค้า อันนี้เป็นตาสีแดง กล้องมัวเนาะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูแบบนี้แล้วกัน มันไม่ค่อยชัดเลยค่ะลูกค้า แบบนี้นะคะเป็นหน้าเสือนะคะ อันนี้เป็นขั้นเพชรใหญ่ๆเลยลูกค้าไซส์ใหญ่มาก เอาไปเป็นจี้สร้อยคอนะคะตัวนี้สวย จี้สร้อยคอนะคะ เป็นรูปดาวเนาะ อันละร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นล้อมเพชรแบบนี้เนาะ ล้อมเพชรแบบนี้อันละร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นหัวใจนะคะ ล้อมเพชรอันละร้อยห้าสิบบาท แบบนี้นะคะ ร้อยห้าสิบบาทเองนะคะลูกค้ามันเป็นล้อมเพชรทั้งทั้งตัวมันเลยเนาะ อันนี้จะเป็น ตาแมวนะคะเป็นจี้สร้อย เอาไปเป็นสร้อยแขนสร้อยคอได้หมดเลยนะคะ อันนี้เม็ดละห้าสิบบาทนะคะลูกค้าปกติแม่ค้าขายหนึ่งร้อยบาทนะคะ ให้ห้าสิบบาทเนาะ ราคาลดครึ่งนึงนะคะ มีสีเขียวสีชมพูด้วย น้ำเงินกับฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นกรงล้อเนาะทรงล้อรถ แม่ค้าขายปกติอันละหนึ่งร้อยนะ แม่ค้าให้ห้าสิบบาทนะคะ ลูกค้าอันละห้าสิบบาทนะ โอเค ตรงนี้เป็นจุกเนาะ จุกครอบ ทำสร้อยแขนนะคะ สร้อยคอก็ได้ใช้สำหรับเชือกเส้นใหญ่ๆนะคะ อย่าลืมนะคะช่วงนี้เนาะ จะเป็นลูกปัดที่เอาไว้ร้อยสายแมสนะคะ ลูกปัดร้อยสายแมสน่ารักน่ารักนะคะ ลูกค้ายังมีอยู่นะ ยังติดกระแสอยู่นะคะช่วงนี้ เป็นลูกปัดพาสเทลนะคะ แม่ค้าขายขีดละสองร้อยบาทนะคะ หลายแบบมาก ของเข้าใหม่เยอะเลยนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นลูกปัดช่วงนี้เนาะ แม่ค้าก็จะเน้นไปทางลูกปัดแบบนี้ก่อนเนาะ ช่วงนี้เขาทำสายแมสกันนะคะ เป็นแบบนี้นะ เยอะเลยนะคะ ลูกค้าเอาไปให้ลูกๆหลานๆร้อยกันที่บ้านนะคะ ร้อยสายแมสร้อยสายสร้อยสำเร็จให้น้องๆใส่ร้อยที่บ้านนะคะ ลูกค้า เด็กๆช่วงนี้กำลังว่างเนาะ เอาไปร้อยกันได้นะคะ มาใหม่สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าหน้าไลฟ์ตอนนี้มีคำถามไหมคะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวแม่ค้าจะจบไลฟ์สดแล้วนะ เราก็ดูของกันทั่วๆร้านไปแล้วเนาะ คนไหนอยากดูไลฟ์สดย้อนหลังก็เข้าไปดูหน้าเพจร้านลูกปัดได้นะคะ เราไลฟ์สดกันทุกวันเนาะประมาณสิบโมงครึ่งนะคะ มันก็ไลฟ์สดเกือบครบทุกอย่างในร้านแล้วนะคะ ลูกค้า ก็ไม่รู้จะไลฟ์อะไรแล้วเนาะ ฝากนะคะ ฝากติดตามแม่ค้าเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ เราก็เจอกันเหมือนเดิม สิบโมงครึ่งนะคะ มีคำถามก็สอบถามหน้าไลฟ์สดได้นะคะ เรามีคำตอบให้หน้าไลฟ์สดได้เลยนะคะ แม่ค้าก็ตอบในเพจในไลน์ให้อยู่เนาะ ลูกค้าท่านไหนมีคำถามก็ทักเพจทักไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ แม่ค้าตอบให้หน้าเพจหน้าไลน์นะ รับออเดอร์ทุกวันส่งออกทุกวันนะคะ เราจะตัดรอบกันประมาณเที่ยงวันนะคะ จะเป็นของวันนี้เนาะ ถ้าลูกค้าท่านไหนรีบใช้นะคะ สั่งช่วงเช้าจนถึงช่วงเที่ยงเนาะ แล้วโอนเงินนะคะ เราส่งให้ภายในวันนี้เลยเนาะ แต่ถ้าลูกค้าโอนหลังเที่ยงหรือบ่ายไป เราจะขอตัดไปเป็นอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าของส่งออกทุกวันประมาณสามโมงนะคะ ลูกค้า สามโมงของส่งออกทุกวันนะคะ ถ้าออเดอร์ท่านไหนช้าเนาะ ก็อาจจะเป็นการรอของนะคะ เราก็สั่งของให้แล้วก็ส่งตามให้นะคะ มีคำถามหน้าไลฟ์อีกไหมคะลูกค้า ตอนนี้แม่ค้าอยู่หน้าร้านนะคะ ลูกค้ามีคำถามตัวไหนไหม เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปดูเลย สินค้าเราก็ มันมีเยอะนะคะ ลูกค้า แต่ว่ามันก็ อาจจะเป็นอันที่แบบ ละเอียดหน่อยเนาะ มันมีเยอะ มัน กระจุกกระจิกเยอะมากนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นพวกจี้เนาะ ไม่ถนัดแบบนี้นะ ลูกค้าสั่งทางเว็บไซต์ได้ เว็บไซต์เราจะถ่ายรูปแบบให้เห็นชัดๆเป็นตัวๆเลยนะคะ แต่ถ้าแบบอื่นอยากเห็นใกล้ๆชัดๆลูกค้าแม่ค้าแนะนำให้เข้ามาดูไลฟ์สดตอนเช้านะ แล้วก็ให้แม่ค้าพาไปชมเนาะ เพราะว่าเราจะอยู่กันหน้าร้านอยู่แล้ว ถ้าอยู่หน้าร้านนะคะ อยากเห็นตัวไหนได้ คือทักหน้าไลฟ์เลยนะคะ ลูกค้า คอมเมนต์หน้าไลฟ์ปุ๊บเราพาไปชมได้เลยนะคะ อ้าว มีคำถามไหมคะ อยากสอบถามตัวไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะ ถ้าไม่มีแม่ค้าก็จะขอจบไลฟ์สดก่อนนะ วันนี้ก็มาดูของในร้านคร่าวๆนะคะ ลูกค้า รีวิวก็ เยอะแล้วนะคะในเพจเนาะ ลูกค้าเข้าไปชมได้นะคะ เข้าไปชมในเพจได้เลยนะคะ วันนี้ก็ จบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้เนาะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้สิบโมงนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ